Estate Corner ลำปางทรัพย์ที่ หนึ่งสองสอง ขายที่ดินทำเลทองใจกลางอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เนื้อที่ เก้าสิบห้าจุดห้า ตารางวา เกือบหนึ่งงาน เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน จุดเด่นของที่ดิน ตั้งอยู่ในเขตบ้านปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ถนนเข้าถึงง่ายรถยนต์เข้าออกสะดวก บรรยากาศสงบร่มรื่นใกล้ชุมชน เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย โฮมสเตย์ บ้านเช่า มีเพื่อนบ้านรอบด้านบรรยากาศน่าอยู่ สถานที่สำคัญใกล้เคียง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง ห้า นาที โรงพยาบาลห้างฉัตร แปด นาที สถานีรถไฟห้างฉัตร สิบ นาที ตลาดห้างฉัตร ร้านค้า เซเว่นอีเลฟเว่น ห้า นาที เซ็นทรัลลำปาง ยี่สิบ นาทีเดินทางสะดวกด้วยถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ หมายเลข สิบเอ็ด สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ สวนสาธารณะห้างฉัตร ใกล้ๆสำหรับพักผ่อน เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาที่สร้างบ้านทำเลสงบ ไม่ไกลเมือง นักลงทุนทำโฮมสเตย์ บ้านเช่าใกล้มหาวิทยาลัย ซื้อเก็บลงทุนเพิ่มมูลค่าในอนาคต ติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจินโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด